มันคืออะไรวะ ดวงจันทร์เหรอวะ มันแสงดวงจันทร์นี่หว่า องค์การนาซ่าได้ส่งยานอวกาศขึ้นไปสำรวจดวงจันทร์ ในช่วงปี ค.ศ. 1958 คือยานอวกาศทุกลำเนี่ยส่งขึ้น มียานอวกาศขึ้นไปบนดวงจันทร์ ในขณะนี้มีรายงานข่าวขององค์การนาซ่าได้ส่งยานอวกาศขึ้นไปบนดวงจันทร์ แล้วในช่วงนั้นก็ขาดติดต่อกับโลกไม่ได้ จบแล้ว